สวัสดีจ้าพี่น้องวางไปทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง บ่บ่ว่าอีหยังเนี่ย ต้นผักเสี้ยนจ้ะพี่น้อง ผักเสี้ยนฝรั่งกำลังเกิดขึ้นยาวไปเลยพูนยาวไปสุดพูนไกลๆพู้นจ้ะพี่น้อง กำลังงามกำลังเป็นเบี้ยจ้ะ เดี๋ยวรอให้มันใหญ่ๆสิมาเก็บเนาะจ้ะ อันนี้อยู่ หม้องทำงานเด้อจ้ะหลังโรงเรียนหม้องทำงาน กำลังเป็นต้นงาม ฮอดพี้เลยพี่น้อง ผักเสี้ยน เบี้ยผักเสี้ยน นั่งจ้ะ กำลังเป็นเบี้ยกำลังงาม วันนี้อากาศดีดีพี่น้องเบิ่งฟ้า แจ้งจางปางเลย สีสันสดสวย เพิ่งเลิกงานจ้ะพี่น้องกำลังสิกลับบ้าน นี่ทำงานอยู่นี่จ้ะโรงเรียน ไปจ้ะพี่น้องย่างตากแดดกลับบ้านกัน ชมวิวสวยๆไปนำข้างทางเนาะจ้ะ ผักก็กำลังสิเกิดเด้อจ้ะพี่น้อง พวกผักป่าเนาะจ้ะ ต้นกระเทียมต้นหยังสิก็เกิด ขึ้นมาสูงเติบละ คาดว่าอีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ แต่ว่าถ้าแดดดีจั่งซี้ อาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์ถ้าแดดดีจั่งซี้ก็ ผักเสี้ยนก็เก็บได้เลยจ้ะพี่น้องมันก็สิใหญ่ขึ้นกว่าเก่าเนาะจ้ะ อันนี้ก็ เป็นผักเด้อจ้ะเนี่ย ต้นในฟันสิงโตเนาะจ้ะ กำลังงามเลยเนี่ย แต่ว่านี่อยู่ข้างถนนเด้อจ้ะ <laughs> ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ แล้วก็อืมจ้ะเต็มเลย แล้วก็ต้นใน ต้นในอ่ะอิหยังก็ ดอกสะเดาไหมจ๊ะ ยอดสะเดากำลังแตกกำลัง เป็นนั่น ตูมงามๆอ่อนๆเลยจ้ะ ว่าสิไปเก็บจากมือจ้ะ อาจสิมื้ออื่น มันเกิน ซ่อนแดดพี่น้อง ยามแดดออกก็ซ่อน โดนสิพ้อแดดเทื่อ ใบไม้ใบไหลข้างทางก็เขียวชอุ่ม กำลังตูมกำลัง ผลิใบเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องยายโดนัทสิพาเบิ่ง อืมจ้ะ กำลังออก ยอดสะเดาจ้ะพี่น้อง กำลังงามๆเลย บ่ได้เอาถุงมานำมื้อนี้ลืม แต่ว่าก็บ่ไกลบ้านจ้ะ อุ้ยงามๆเลย ส่ำนี้กำลังแกงค่ะพี่น้อง แกงคือแกงผักขี้เหล็ก แกงใส่ยะนางค่ะต้มจืดๆเอามาแกงพี่น้อง แซ่บคือกันจ้ะ ปีละเทื่อ ได้กินปีละเทื่อเนาะจ้ะ อันนานี่ก็สิได้กิน ผัก โน่นนี่นั่น ก็มีหลายผักจ้ะพี่น้อง ผักป่าผักตามธรรมชาติเนาะจ้ะ อืมต้นนี้แฮง พาไปเบิ่งต้นนี้อีกพี่น้อง สูงอยู่เด้อจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง กำลังสลูปสลีป อ่อนๆเลยจ้ะ นี่แหละแกงแซ่บแกงอ่อน ถ้าต้มน้ำเดียวก็สิขมเด้อจ้ะ ถ้าต้มสองน้ำสามน้ำก็สิบ่ขมปานใด กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บพี่น้อง ใบไม้ก็คือคนเนาะจ้ะ หิมะเริ่มหมด ฝนตกแล้วก็แดดออก ใบไม้ก็สิออกใบ ผลิใบ เป็นสัญญาณว่า เข้าซัมเมอร์แล้วเนาะจ้ะ ถ้ามักคลิปยายโดนัทก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ยายโดนัทนำแหน่ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งโพสต์ ลูกสาวส่งของมาให้แต่เมืองไทยยังบ่ทันฮอดอยู่ ไปจอบเบิ่งโพสต์อีกก่อน มีหยังมาส่งบ่น้อ มิดจีรี มีหยังจักอย่างพี่น้อง บ่ทันฮอด เขามาเฮ็ดถนนให้ใหม่ครับเทถนนให้ใหม่ ใครก็เก่าอยู่ แต่กี้เป็นหลุมเป็นบ่อพี่น้อง มื้อนี้ตอนเช้าๆหนาวหนาวเป็นน้ำแข็งอีกนะ น้ำถนนน้ำมัน หนาวจนยางไปทำงานจนปวดมือไหมพี่น้อง หวานสายมาเนี่ย แดดออกเริ่มอุ่นขึ้นจ้ะ ทางพ่อใหญ่ เพื่อนบ้านเพิ่นซื้อกัน แคมปิ้งวงเพิ่มอีกอันหนึ่ง เพิ่นก็สิขายอันเก่านะจ้ะแต่ว่าบ่ทันมีคนมาซื้อ ฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเบิ่งต้นนั่น นี่อยู่ข้างบ้านยายโดนัทก็มีแล้วจ้ะต้นสะเดา ยายโดนัท แฟนอูไว้ <laughs> แฟนเปไว้ พาโดอันพา เอฟ ซี ไปเบิ่งกระเทียมจ้ะ กระเทียมปลาเนาะจ้ะเนาะ นี่ยายโดนัทปลูกไว้จ้ะเพราะมันมีแต่นี่แล้วจ้ะพูนอยู่ทางพุ่นก็มี ต้นใหญ่แล้วพี่น้อง งาม ต้นสะเดาข้างบ้านก็กำลังออกสุบรูปสุบรีบ นี่จ้ะ อีกจุ่มหนึ่ง กระเทียมป่า อันนี้ก็กินได้เด้อจ้ะนี่ก็เป็นผักคือกัน เพิ่นผักอีหยังดอก จำชื่อบ่ได้แต่ว่าโหว่ากินได้จ้ะพี่น้อง อันนี้เกิดเองจ้ะ เนี่ย ผักซี่อีหยังนี่แหละ ประมาณนั้นแหละจ้ะ ผักอีหยัง เป็นของประเทศนอร์เวย์จ้ะมันเกิดเอง ต้นกระเทียมป่า เดี๋ยวรอให้ใหญ่กว่านี้ก็น่าจะยังเก็บไปขันสม เอ้ยยังมาสิออกดอกไว้แถพี่น้องละ ออกดอกละ มึง ถือแดดจนแล้ว ออกดอกทุกต้นเลย ต้นบ่ทันใหญ่ออกดอกละ <laughs> จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง พา เอฟ ซี ส้ม ความสวยงาม ส้มผัก พา เอฟ ซี เบิ่งผัก ผักโน่นนี่นั่นเนาะจ้ะ พอหอดหนานี่ก็ เริ่มสิหาเก็บผักเก็บหญ้ากิน ตามธรรมชาติได้แล้วจ้ะบ่อึดผักกิน จ้าจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะจ้ะ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า